ก็มานอนคิดนั่งคิดอ่ะเฮียกูเดินทางถูกนี่ว่ากูไม่เป๋นี่ว่ากูไม่เสียทรงเว้ยเออกูสง่างามเว้ยอะไรแบบนี้นะครับ ซื้อพระบางทีก็ดีใจได้เดี๋ยวเดียวก่อนใจก่อนจ่ายดีใจใช่ไหมเลยโอ้แม่ง วาดวิมานกลางอากาศไอ้สัตว์จ่ายเงินเสร็จเก๊ดูไม่จุด <laughs> แล้วเห็นทุนกูเนี่ยกูซื้อแปดหมื่นเนี่ยเยี่ยพระขายได้ล้านกว่าตีเท่าไหร่ตีเท่าไหร่ ลูกพี่อยากได้ก็ไปแล้วแต่ลูกพี่ให้ลูกพี่ให้มาสองแสน มีทั้งเรื่องสนุกมีทั้งเรื่องเศร้า มีทั้งเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจมีทั้งเรื่องโกรธแค้นชิงชัง มีทั้งเรื่องรักใคร่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเยอะนะครับ โดนกลั่นแกล้งมาก็มากเยอะหลายรูปแบบนะครับ ซื้อพระบางทีก็ดีใจได้เดี๋ยวเดียวก่อนใจก่อนจ่ายดีใจใช่ไหมเลยโอ้แม่ง วาดวิมานกลางอากาศไอ้สัตว์จ่ายเงินเสร็จเก๊ดูไม่จุด <laughs> นะครับเงินหาย <laughs> เยอะมีหลายรูปแบบนะครับ บางทีได้ของกับตัวสั่นเงินก็โอ้อยากเก็บมากรักมากโอ้ยแม่งลูกพี่ยืนอยู่ข้างหลัง มือค้ำคอเลยตีเท่าไหร่ตีเท่าไหร่แล้วเห็นทุนกูเนี่ยกูซื้อแปดหมื่นเนี่ยเยี่ยพระขายได้ล้านกว่าตีเท่าไหร่ตีเท่าไหร่ ลูกพี่อยากได้ก็ไปแล้วแต่ลูกพี่ให้ลูกพี่ให้มาสองแสน กูไม่รู้ว่ากูฟุกรู้ลูกพี่กูฟุก <laughs> พูดไม่ออกบอกไม่เถือก <laughs> บางทีก็ นึกแล้วก็เจ็บช้ำเหมือนกันนะแต่ก็ทำไงได้รักกันแล้วแล้ววันไป นะครับ เออ วงการพระมีอะไรตื่นเต้นเยอะนะครับ อดีตใหม่ๆตอนเล่นพระแรกๆก็สักห้าปีสิบปีแรกก็ แม่งสงสัยกูจะคิดผิดแล้วเดินอาชีพไม่ถูกแล้วไอ้เหี้ยเซซังเหลือเกิน พอเริ่มมีฐานะมีเงินมีทองมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเนี่ยแล้วก็ตลาดพระเริ่มเริ่ม มีสีสันเริ่มมีคุณภาพอ่ะ เฮ้ยฉันรู้สึกว่ากูเดินทางถูกเว้ยพอมาถึงวันนี้เป็นบุคลากรชั้นนำนะครับเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมพระเครื่องเป็นประธานพระเครื่องจังหวัดปราจีนบุรีเป็นเอ่อ เป็นพันแท้เป็นอะไรอะไรเนี่ยแล้วก็ มีธุรกิจ การค้าของวงการพระที่อยู่ในขั้นที่เรียกว่าเอ่ยชื่อปั๊บก็โอเคจ่ายเงินได้เลยของให้รักสบายใจซื้อแล้วไม่ต้องกินยาทันใจนะเก๊คืนได้เต็มอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นบุคคลที่มีเกียรติมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคม ก็มานอนคิดนั่งคิดอ่ะเฮียกูเดินทางถูกนี่ว่ากูไม่เป๋นี่ว่ากูไม่เสียทรงเว้ยเออกูสง่างามเว้ยอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ใหม่ๆแรกๆนี่ มันก็ยังอยู่ในช่วงกินเที่ยวเกเรเป็นเด็กนะวัยรุ่นนะยี่สิบยี่สิบหน่อยเงี้ยพอมีเงินล้านก็โอ้ซ่าไม่เคยเห็นเงินล้านนี่ ขายพระองค์แรกหกหมื่นแม่งเช่าโรงแรมคืนละหกสิบบาทพัดลม เปิดพัดลมเบอร์สี่เอาเงินแบงค์ร้อยสมัยก่อนกองแม่งบนที่นอนพัดลมเป่าปิวร้องเอ้ยเงินกูเงินกูอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้นถ้าบ่อยแม่งเปิดประตูไม่เห็นมันคงอีเหี้ยบ้า <laughs> ครับตอนนั้นตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนั้นโอ้โหเงินมันเยอะชิบหายเลยนะนี่ครับมันมันก็เป็นความสุขนะครับ ตอนนี้เวลายิ่งช่วงปีสามกว่าเนี่ยค้าที่พันธิประตูน้ำนะค้าใหญ่ เช็คออกใบห้าล้านสิบล้านเนี่ยโหเวลาเขียนทีห้องข้างๆเล่นพระเฮ้ย เขียนเช็คอะไรเนี่ย เจ็ดล้านบ้าไปแล้ว บางวันเขียนตั้งห้าหกใบสามล้านสองล้านตอนนั้นบ้าซื้อสมเด็จเวลาคังมั่งบางผมมั่ง แล้วก็รอห้ารอห้ากำลังแรงกำลังพีคเลย เหรียญตามห่อละสองล้านวันนึงซื้อสามเหรียญสี่เหรียญโอ้โห ตังเยอะนะเขียนปั๊บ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 มั่งข้างๆห้องนะไม่ยากไปเอ่ยชื่อแกอ๋อมันเขียนเช็คอะไรกันแล้วนะฮะโห ไม่กูเด้งเหรอ นะครับ เราก็ ผ่านได้อะไรแล้วก็ภูมิใจเนาะพอมาถึงวันนี้แล้วชักระมัดระวังเช็คก็ไม่กล้าใช้ มีเช็คนะแต่ไม่เขียน เดี๋ยวนี้มันเคแบงค์ไงมาแด้ ปังไปเลยเออ หมดก็จึกไม่ได้จึกไม่ออกเพราะฉะนั้นจึกตามที่มันมี <laughs> มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับซื้อขายย้ายโอนไปพอ ทุกวันนี้ก็ทำแบบซอฟๆซื้อสามแสนผมก็ต่อสามแสนสองไปซื้อหมื่นหนึ่งเขาต่อหมื่นหนึ่งไป ใช้ระบบการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเอาอัตราแลกเปลี่ยน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยจะไม่คิดละซื้อสองล้านขายสามล้านนะเฮียติดมือสมัยก่อนมีตังค์ติดมือก็ติดไปสมัยนี้เฮ้ย ติดสักเจ็ดองค์ห้าองค์สิบกว่าล้าน มันจะง่อยนะเฮ้ยมันจะขาดสภาพคล่องนะครับจะเป็นอย่างนั้น เอฟ ซี บ้านบึงก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับนะแต่ต้องทำใจนะโอ้โห ครึ่งชั่วโมงกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงนะครับอร่อยมากกราบขอบคุณมากนะครับคุณธนวัฒน์นะครับธนวัฒน์เรื่อยเนี่ยพาไปทานก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเมื่อวานอยู่บ้านบึง เอาหลวงพ่อโตให้ดูแท้ๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าคุณเล่นถูกทางแล้วคุณเล่นดีแล้วนะครับอดทนเล่นไปซื้อไปบ้างขายไปบ้างเอาส่วนต่างเนี่ยมาซื้อเก็บแล้วต่อไปคุณก็จะไม่ต้องใช้ทุนสมมติมีทุนหมุนเวียนอยู่สามแสนแล้วก็สามแสนนี้ซื้อพระไปวันนี้เป็นกำไรขายออกไปเอาเงินที่กำไรเก็บไว้พอได้จังหวะเอาเงินกำไรไปซื้อซื้อแล้วนี่คุณอยากเก็บอยากขายสบายไม่มีทุนแล้วเล่นแบบนี้ก็สนุกนะครับ เมื่อวานไปก็หลายที่บ้านบึงเนาะ ไปดู เรามานาชัย โรงเหล็กไปดูพระแกเนาะ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่ง อยู่ใกล้ๆอ่างศิลา โอ้โห ไปถึงหน้าบ้านโทรห้าหกครั้ง ไม่ได้รับก็จำใจกลับพอขับรถขึ้นทางด่วนแกโทรมาแกบอกเอ้ยมันมันสงสัยหลวงพ่อไม่อยากไปอะเฮรักเฮรักมาถึงหน้าบ้านผมโทรยังไงยังไงยังไงผมก็ไม่ได้ยินพอเฮรักกลับไปอ้าวผมไม่เห็นตั้งห้าหกสายเออ เนี่ย ว่าหลวงพ่อไม่อยากไปเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหลวงพ่อคงไม่อยากมานะถึงทำให้ไม่ไม่มีการซื้อขายกันนะครับ ก็ถือว่าขับรถเล่น กรุงเทพชลบุรีบ้านบึงอ่างศิลา นะครับนอนพักคืนหนึ่งดูน้ำทะเลกระทบต้นมะพร้าวบ้างหาดทราย นะครับดูอย่างเดียวไม่กล้าลงไปเดิน แล้วก็กลับนะครับ เหงาเหงาแต่ก็ดีนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านบึง นะครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดันรู้จักผมอีก เอฟ ซี ลูกชาย ว่าขอถ่ายรูปมาหวัดดีนะครับขอบคุณครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแต่ถ้าหิวจัดไปนั่งไม่ได้นะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงอ่ะ <laughs> โอ้โหเขาขายดีนะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยกว่าคุณจะได้นั่งอ่ะเออต้องยอมรับเขานะครับขายดีมากนะครับ แต่ถึงปัจจุบันงานประกวดพระมีพระหายกันบ้างหรือเปล่า น้อยครับน้อย เท่าที่ผ่านมาก็เคยมีหายนะ ผมแม่ประกวดพระที่เพชรบุรีเนี่ยเพื่อนผมเป็นเจ้าภาพ ผมก็ส่งพระช่วย อันนั้นหายสององค์หายเจ็บหน้าอกจนทุกวันนี้เลย หายไพรีพินาศบัวเหลี่ยม หายเหรียญ หลวงพ่อเกษม เหรียญระฆังเนื้อเงิน สองรายการนี้หาย หายแล้วเพื่อนบอกโถ่เอ้ยไอ้เท่า กูเป็นคนจัดมึงยาวอะไร ฮัลโหลครับ
ฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เออไม่ทราบว่าผมจะเอาของไปให้อาจารย์ดูจะไปพบอาจารย์ได้ที่ไหนครับ
วันนี้มาได้เลยครับพันทิพย์พลาซ่างามวงวานครับถึงพันทิพย์แล้วโทรหาผมเลย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เข้าไปกี่โมงครับ
สิบโมงก็เข้าแล้วครับ
สิบโมงใช่ไหมครับ
ครับผมครับครับ
อ๋อครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้หลานพาไปผมมันสุขภาพไม่ค่อยดีป่วยแต่ว่าจะได้เอาของติดไปให้อาจารย์ดู
ได้ได้ครับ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 
สองชุดนะครับ
มาถึงพันทิพย์แล้วโทรหาผมเลยนะ ครับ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 
ได้ครับได้ครับผมไม่ไปที่ไหนแล้วผมดูของอาจารย์มาตลอดเนี่ย
โอเค ครับขอบคุณครับขอให้แท้นะแท้เรา
นิสัยอาจารย์ ไปตรงมาเหมือนผม
<coughs> แท้แล้วเราซื้อขายกันเนาะ
นะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมเอาไปให้อาจารย์ดูนะครับ
ครับ ได้ครับ วันนี้ก็นัดไว้หลายเจ้านะครับขอให้แท้อย่างเดียว นะครับสวยก็ได้ราคาไม่สวยก็ตามอัตภาพ ซื้อแปดขายสิบซื้อสิบขายสิบสองเป็นเรื่องมาตรฐานสากลที่เราต้องรับกันได้ คุณผู้ขายก็สบายใจได้ผมซื้อคุณแล้วเดี๋ยวผมก็มาขายในไลฟ์คุณก็รู้เนี่ยทุนซื้อคุณมาเท่าไหร่สามหมื่นผมขายสามหมื่นสองสามหมื่นห้าคุณจะด่าแม่ผมเหรอผมไม่ได้ไปซื้อคุณหมื่นสองนะครับ คุณแบงค์สวัสดีครับ คุณโจนะครับสวัสดีครับ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวค่ำนี้เรามาเจอกันมีอะไรใหม่ๆก็มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับด้วยรักและผูกพันนะครับความสัมพันธ์ยืนยาวตลอดไปขอให้ท่านโชคดีมีความสุขตั้งใจเล่นเล่นพระแท้เล่นพระที่ดี วันหนึ่งนะครับเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับ มันเป็นเรื่องดีของชีวิตคุณและตัวคุณกับครอบครัวมันไม่ใช่เรื่องอะไรของผมแต่ที่ผมต้องพูดทุกวันทุกวันว่าผมก็อยากจะมีเพื่อนที่เล่นพระแท้มีลูกศิษย์ที่เล่นพระจริงมีคนใกล้ชิดที่รู้จักผมมาเอาพระแท้มาซื้อขายกับผมแต่ไม่ใช่ออกนอกคอกนอกแถวไปเรื่อยเปื่อยวันข้างหน้าเจอกันเอ้ยแม่งไม่คุยดีกว่านะครับเพราะวันก่อนเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วมึงเก้ทั้งกระบะวันนี้เข้ามากูก็ไม่เอาไม่คุยขืนคุยไปคุยมาพลาดพลั้งโดนพระเก้ไปจะยุ่ง นะครับ
สวัสดีค่ะคุณอาจารย์รักษ์ค่ะ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ